หลังจากที่พระเอกนั้นได้มาออกรบกับพวกปีศาจและปีศาจนะครับผมมันก็มากันเยอะมากๆซึ่งแม่ทัพเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเหล่าพลธนูจงทำการโจมตีมันเข้าไป และเขาก็ได้บอกกับพระเอกไปนะครับว่าทำไมกลุ่มธนูหมาป่าถึงยังไม่โจมตีอีกซึ่งพระเอกก็บอกไปว่าข้าสั่งให้พวกเขานั้นทำการจู่โจมในเวลาที่เหมาะสมเพราะว่ามันก็จะเป็นการเปล่าประโยชน์ที่จะโจมตีตอนนี้ซึ่งแม่ทัพก็ได้บอกไปว่าข้าเชื่อมั่นในตัวของเจ้านะและข้าก็จะรอดูว่าแผนของเจ้านั้นจะสำเร็จลุล่วงหรือไม่ซึ่งถ้าหากว่าแผนของเจ้านั้นสำเร็จข้าก็รับรองได้เลยว่าข้าเนี่ยก็จะตอบแทนเจ้าอย่างงามเลยละและจะไม่มีวันลืมบุญคุณในครั้งนี้ซึ่งฉากก็จะตัดมาที่ทีมกลุ่มนักธนูหมาป่าของพระเอกนั่นเองซึ่งพวกเขานะครับผมก็กำลังเกิดคำถามว่าทำไมพระเอกเนี่ยถึงยังไม่ทำการสั่งให้โจมตีอีกซึ่งผู้อาวุโสคนหนึ่งเขาจึงได้บอกว่าก็กลุ่มของพวกเรานั้นไร้ซึ่งการป้องกันและพวกปีศาจนั้นมันก็จะเพ่งเล็งมาที่พวกเราก่อนและถ้าหากว่าเราโจมตีพลาดแล้วก็ทุกอย่างมันก็คงต้องจบเห่และเพราะเจ้าเองก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เจ้าก็เลยยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะโจมตีมันนั้นก็คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดไงล่ะและเมื่อพวกมันเข้าระยะจู่โจมเมื่อไหร่และพวกเราก็จะได้เห็นดีกันซึ่งทันใดนั้นเองพระเอกเนี่ยนะครับนานก็ได้ทำการส่งสัญญาณไปว่าให้พวกลุงได้เข้ามาในสนามรบได้เลยซึ่งแม่ทัพก็ได้บอกไปว่ากลุ่มนักธนูของเจ้านั้นอยู่ที่ไหนกันล่ะและถ้าไม่มาตอนนี้ข้านั้นก็เกรงว่าก็คงจะไม่มีโอกาสให้พวกเราได้แก้ตัวอีกแล้วนะซึ่งพวกทหารนั้นก็ได้บอกไปนะครับว่าแย่ละสิเพราะว่าตอนนี้นั้นกลุ่มนักธนูของเรานั้นก็ไร้ซึ่งการป้องกันอยู่ซะด้วยซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปว่าจงดูให้ดีล่ะท่านแม่ทัพว่ากลุ่มนักธนูหมาป่านั้นจะไม่มีทางทำให้ท่านผิดหวังแน่และท่านก็จะจดจำพวกเขาไปจนวันตายและทันใดนั้นนะครับผมกลุ่มนักธนูหมาป่าและพระเอกนั้นก็ได้ทำการยิงลูกธนูราชันออกไปโดยทักษะการยิงธนูที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากและนั่นนะครับก็ทำให้พวกเขานั้นก็สามารถเอาชนะเหล่าฝูงปีศาจมาได้ซึ่งแม่ทัพก็ได้บอกไปว่าในครั้งนี้พวกเราก็สามารถเอาชนะมันมาได้และก็ต้องขอชมเชยกลุ่มหมาป่ากลุ่มนี้ด้วยและของรางวัลสำหรับพวกเจ้านั้นมันนั้นก็คือการได้เลื่อนตำแหน่งให้ได้กลายเป็นทหารคนสำคัญ ของทางกองทัพและแม่ทัพนะครับผมก็ได้บอกกับพระเอกไปอีกว่าส่วนเจ้าเองก็เป็นคนที่ฝึกพวกเขาและข้าเนี่ยก็ต้องขอชมเชยเจ้าเช่นกันและเจ้าเองนั้นก็จะได้เลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นกันและฉากต่อมานะครับผมอูยูเพื่อนพระเอกนั้นก็กำลังต่อสู้อยู่กับใครบางคนนั่นเองซึ่งที่แห่งนี้นะครับมันก็คือการแข่งขันการเลื่อนระดับโลกซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าทีมของพระเอกนั้นก็จะไม่สามารถที่จะต่อสู้กับชายคนดังกล่าวได้เพราะว่าเขานั้นก็แข็งแกร่งสุดๆนะครับแต่ทว่าทันใดนั้นหลิวเซียงก็ได้เข้ามาและก็ได้ทำการซัดพลังน้ำแข็งโจมตีใส่ในทันทีซึ่งการมาของหลิวเซียงมันนั้นก็ทำให้ทีมของอีกฝั่งนั้นได้พ่ายแพ้ในทันทีซึ่งมันนะครับผมก็ทำให้เหล่าผู้คนต่างๆนั้นก็ยิ่งชื่นชมในตัวของหลิวเซียงมากขึ้นไปอีกและพวกเขานั้นก็ได้บอกไปว่าหลิวเซียงนั้นก็มีอายุเพียงแค่20 ปีแต่กลับสามารถมีพลังของปราณเย็นที่แข็งแกร่งมากมายอะไรขนาดนี้และแม้แต่คนที่มีอายุใกล้เคียงกับแม่นางหลิวเซียงมันนั้นก็ไม่มีใครเลยที่สามารถมีระดับพลังที่ใกล้เคียงกับนางได้และหลิวเซียงเนี่ยก็จะต้องได้เป็นหนึ่งใน6จักรพรรดิของเหล่ามนุษย์ได้ในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนซึ่งต่อมานะครับผมฉากก็จะตัดมาที่อาจารย์ของหลิวเซียงซึ่งจักรพรรดิน้ำแข็งนางจึงได้พูดไปว่าท่านจักรพรรดิแห่งไม้แห่งอาณาจักรชินหยานแห่งอาณาจักรชินซานอุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนที่นี่แต่ทำไมท่านถึงยังซ่อนตัวอยู่ยายเล่าซึ่งจักรพรรดิไม้นะครับผมเขาจึงได้บอกไปว่าข้าคิดไม่ถึงนั่นเนี่ยว่าเจ้าจะสามารถจับกลิ่นอายข้าได้ด้วยและไม่เจอกันนานเจ้าก็โตขึ้นมากเลยนะท่านจักรพรรดิน้ำแข็งและข้าขอถามได้หรือไม่ว่าเหตุใดท่านจึงสามารถมองเห็นพลังไม้ซ่อนเร้นของข้าผู้นี้ได้กันล่ะเพราะว่ามันก็เป็นพลังที่หายากมากๆเลยนะหรือเป็นเพราะว่าเจ้าสามารถสัมผัสลมหายใจของข้าผู้นี้ได้อย่างนั้นหรอซึ่งจักรพรรดิน้ำแข็งนางเนี่ยนะครับก็ได้บอกไปว่าไม่มีใครที่มายังตำหนักสามวิหารสมบัติโดยที่ไม่มีจุดหมายและจงรีบๆบอกจุดประสงค์ของเจ้ามาซะเดี๋ยวนี้จะดีกว่าแถมเจ้าเนี่ยก็ยังได้เข้ามาณที่แห่งนี้ด้วยตัวคนเดียวอีกด้วยซึ่งจักรพรรดิไม้เขาจึงได้ตอบไปนะครับว่าเหตุผลนั้นมันไม่มีหรอกข้าก็แค่อยากที่จะมาเจอเจ้ามันไม่ได้หรือไงกันและพวกเราสองคนเนี่ยก็รู้จักกันมานานเป็นเวลาถึง 10,000 ปีเลยนะซึ่งอาจารย์นางเอกจึงได้ตอบกลับไปนะครับว่าก็ตอนนี้พวกเราก็ได้เจอกันแล้วไงเพราะฉะนั้นก็จงรีบๆเดินทางกลับไปได้แล้วซึ่งจักรพรรดิไม้จึงได้บอกไปนะครับผมว่าดูเจ้าสินี่เรา เพิ่งจะได้เจอกันเองนะและเจ้าก็จะทำการขับไล่ข้าให้กลับไปแล้วอย่างนั้นหรอซึ่งอาจารย์นางเอกนางจึงได้บอกไปนะครับว่าถ้าเจ้าไม่ยอมบอกจุดประสงค์มาดีๆแล้วก็ข้าก็จะทำการขับไล่เจ้าไปด้วยตัวเองอย่างแน่นอนซึ่งในที่สุดจักรพรรดิไม้เนี่ยนะครับเขาจึงได้ยอมบอกจุดประสงค์ในการมาที่แห่งนี้ซึ่งเขาก็ได้บอกไปว่าอันที่จริงข้ามาที่แห่งนี้ก็เพื่อพบกับแม่นางหลิวเซียงลูกศิษย์ของเจ้าไงและมาก็เพื่อดูว่านางนั้นได้ทำการต่อสู้แต่อย่างยอดเยี่ยมเพียงใดและก็เพื่อเช็คด้วยว่านางนั้นเหมาะสมที่จะเป็นลูกศิษย์ของตัวเจ้าบ้างหรือไม่และข้าเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่าทั้งพรสวรรค์และการฝึกตนอย่างหนักนางนั้นก็ได้สอบผ่านอย่างไร้ข้อกังขาใดๆและในอีกไม่ช้านางก็จะได้เข้าสู่พลังขั้นจักรพรรดิอย่างแน่นอนอีกด้วยและข้าก็ต้องการทำสัญญาการมั่นหมายกับหลิวเซียงยังไงล่ะซึ่งทันใดนั้นนะครับผมอาจารย์นางเอกนั้นจึงได้ทำการซัดวิชาน้ำแข็งโจมตีพร้อมกับบอกไปว่าข้าเคยคิดนะว่าเจ้าก็เป็นคนที่เชื่อใจได้แต่ทว่าตอนนี้มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วการมั่นหมายอย่างนั้นหรือนี่เจ้ากล้าดียังไงกันและตัวของเจ้าเองก็มีอายุเท่าไหร่แล้วและหลิวเซียงน่ะก็เพิ่งจะ20 ขวบเองนะซึ่งจักรพรรดิไม้นะครับเขาก็ได้บอกไปว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้วข้ามาที่นี่ก็เพื่อขอให้หลิวเซียงนั้นได้แต่งงานกับหลานของข้าต่างหากซึ่งเขาก็มีนามว่าตงฟางและอาจารย์นางเอกจึงได้ตอบกลับไปว่าจักรพรรดิทั้ง5คนนั้นก็ได้ขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานแต่ถ้าว่าการแต่งงานของหลิวเซียงในครั้งนี้มันก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิทั้ง5คนได้แต่ทว่าหลิวเซียงนั้นก็เคยได้แต่งงานมาก่อนและร่างกายกับจิตใจของนางมันก็เป็นของคนอื่นด้วยและเรื่องนั้นข้าก็ทำอะไรมากไม่ได้ซึ่งจักรพรรดิไม้ก็บอกว่าเรื่องนั้นข้าก็เข้าใจดีและจงปล่อยให้เป็นเรื่องของพวกหนุ่มสาวได้จัดการกันเองก็แล้วกันและพวกเราในฐานะที่เป็นผู้อาวุโส นั้นก็คงทำได้เพียงแค่ให้คำแนะนำล่ะนะและฉากต่อมานะครับพระเอกก็ได้บอกไปว่านี่ก็คือยันผนึกสีทองหรือก็คือ1ใน5ยันวิเศษขั้นพื้นฐานยังไงล่ะและโดยปกติแล้วมันนั้นก็จะถูกใช้เพื่อเรียกอาวุธต่างๆเพื่อนำออกมาใช้งานซึ่งมันนั้นก็จะสามารถใช้เพื่อทำลายผนึกของศัตรูได้ด้วยและอันต่อมาก็คือยันไม้วิเศษยังไงล่ะซึ่งเป็นยันขั้นพื้นฐานเช่นกันซึ่งมันก็จะสามารถช่วยเพิ่มระดับความทนทานให้กับอาวุธวิเศษต่างๆได้และลดความเสียหายที่พวกมันนั้นจะได้รับอีกทั้งมันยังช่วยเสริมความทนทานให้กับยันสีทองได้เช่นกันและต่อมามันก็คือยันเพลิงและก็ยันธาตุต่างๆซึ่งพวกมันก็ล้วนมีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปและก็จงเลือกใช้มันตามแต่ละสถานการณ์และก็จงสลับกันไป เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น และจงค้นหาความรู้จากตำราเต๋าสวรรค์ที่อยู่ในเล่มนี้ล่ะ เพื่อนำมันไปพัฒนาธนูราชันต่อไปด้วย ซึ่งฉากต่อมานะครับพระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่า นี่มันก็นานมากแล้วนะ แต่ทำไมกูเหมิงถึงยังไม่กลับมาจากการฝึกวิชาที่หุบเหวอีก และที่เกาะเทียนกง พวกเรานั้นก็ได้ทำการผลิตอาวุธกันต่อไป แต่มันก็เหมือนจะมีบางสิ่งที่ข้าได้ลืมไปเลยนะ แต่ถ้าว่าเรื่องนั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะมันเป็นเพราะว่าข้าจดจำมันไม่ได้ งั้นก็แสดงว่ามันก็อาจที่จะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญก็เป็นได้ และทางที่ดีข้าก็ควรจะกลับไปพัฒนาอักขระรูน เช่นนั้นต่อน่าจะดีกว่า และฉากต่อมานะครับผมหลานชายของจักรพรรดิแห่งไม้ นามว่าตงฟางเนี่ยนะครับ เขาก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงที่เมืองแห่งนี้พอดี พร้อมกับศิษย์น้องที่มีนามว่าหนานกง ซึ่งศิษย์น้องเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะชวนเขาให้ไปนั่งดื่มสุราด้วยกัน แต่หลานจักรพรรดิไม้ เขาก็ได้บอกไปว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราก็ควรที่จะทำตัวให้สมเกียรติหน่อยนะ และทันใดนั้นนะครับ มันก็ได้มีชายที่ชื่อซือหมางกวงได้เดินทางมาที่นี่ ซึ่งเขานั้นก็เป็นหลานของจักรพรรดิทองคำสีดำ เพราะว่าเขานั้นก็ได้ยินข่าวลือนะครับว่าหลานของจักรพรรดิไม้นั้นก็จะมาที่นี่เพื่อมาขอหลิวเซียงแต่งงานด้วยนั่นเอง ซึ่งทันใดนั้นนะครับเหล่าอัจฉริยะ5คนจาก5สำนักใหญ่นั้นก็ได้มารวมตัวกันณที่แห่งนี้นั่นเอง และฉากต่อมาอาจารย์นางเอกนะครับผม นางก็ได้บอกไปว่าข้าน่ะรู้นะว่าเจ้านั้นก็เคยได้แต่งงานมาแล้ว แต่งานเลี้ยงในวันนี้มันก็ถูกจัดขึ้นโดยเหล่าจักรพรรดิทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วข้าก็อยากให้เจ้านั้นไปเข้าร่วมงานด้วย และก็จงอย่าทำให้ข้านั้นเสียชื่อเสียงด้วยล่ะ ซึ่งหลิวเซียงเนี่ยนะครับ ก็ดูจะไม่ค่อยสะดวกใจ แต่นางนั้นก็ต้องยอมทำตามคำสั่งของผู้ที่เป็นอาจารย์ และฉากต่อมาเหล่าสหายของตงฟางนั้นก็ได้เดินเข้ามายังสำนักของพระเอก และก็ได้นำเงินนะครับ ไปมอบให้กับศิษย์ต่างๆ และก็ได้ถามไปว่าข้าอยากจะถามว่าแม่นางซุยหลิวเซียงนั้นชอบอะไร หรือว่าเกลียดอะไรกันอย่างนั้นหรือ หรือว่างานอดิเรกของนางนั้นชอบทำอะไรกัน ซึ่งจากนั้นหนานกงก็ได้นำความลับนี้ไปบอกกับหลานจักรพรรดิไม้เพื่อแลกกับเงินเป็นจำนวนมากอีกที ซึ่งเขาก็ได้บอกไปว่าแม่นางหลิวเซียงนั้นก็มักจะไปที่ตำหนักของจักรพรรดิน้ำแข็งบ่อยๆ เพื่อไปนั่งฝึกวิชาที่นั่น และสิ่งที่นางหลงไหลมากที่สุดนั้นก็คือ การฝึกวิชานั่นแหละและก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วซึ่งตงฟางเนี่ยนะครับก็เลยได้บอกไปว่าโดยปกติแล้วผู้หญิงนั้นก็มักที่จะชื่นชอบการร้องไม่ก็การเต้นแต่ถ้าให้เดานะก็คือแม่นางหลิวเซียงนั้นก็คงจะไม่ถนัดในเรื่องการแต่งตัวหรือว่าจะเป็นการเข้าสังคมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะจีบนางนั้นก็คงจะเป็นเรื่องยากมากๆแต่ทว่าทันใดนั้นนะครับหนานกงก็ได้บอกกับตงฟางไปอีกว่าแม่นางหลิวเซียงเนี่ยก็เคยได้แต่งงานมาแล้วนะแต่คู่หมั้นของนางนั้นก็เป็นแค่คนที่มีพลังอยู่ในขั้นหยินหยางเท่านั้นและก็ดูอ่อนแอสุดๆแต่ข่าวลือก็บอกว่าเขานั้นก็หล่อเหลาเอากันและฉากต่อมาเป่ยเย่ฉางเนี่ยนะครับก็กำลังซ้อมเพื่อนพระเอกอยู่นั่นเองพร้อมกับบอกไปว่าข้าก็บอกไปแล้วไงว่าให้เจ้าไปตามตัวของไอ้เจ้าซูชิงหยุนมาที่นี่ไม่อย่างนั้นข้าก็จะทำการฆ่าเจ้าทิ้งซะเลยซึ่งยูไซเนี่ยนะครับผมก็พยายามที่จะต่อสู้อย่างสุดความสามารถแต่ทว่าเขานั้นก็ไม่สามารถต่อกรกับเหล่าอัจฉริยะจาก5สำนักได้เลยซึ่งยูไซจึงได้บอกไปนะครับว่าหัวหน้าของข้านั้นก็ได้เดินทางออกจากสำนักแห่งนี้ไปแล้วและข้าก็ไม่รู้ด้วยว่าเขานั้นอยู่ที่ไหนหรือว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ซึ่งตัวโกงนั้นจึงได้บอกไปว่านั้นก็เอาเป็นว่าถ้าเขากลับมาที่นี่เมื่อไหร่ก็จงให้เจ้าซูชิงหยุนมันมาตามหาข้าด้วยล่ะและนามของข้านั้นก็คือซือหมังกวงซึ่งฉากต่อมานะครับผมหลิวเซียงนั้นก็ได้ออกเดินทางมาเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงตามคำสั่งของผู้เป็นอาจารย์ซึ่งพวกตัวโกงนั้นมันก็ชมใหญ่เลยว่าแม่นางหลิวเซียงนั้นช่างมีหน้าตาที่งดงามเป็นอย่างมากเหมือนกับที่ข่าวลือนั้นได้บอกเอาไว้เลยและตัวโกงเนี่ยนะครับมันก็ได้ทำการมอบของวิเศษเป็นจำนวนมากมายมาให้กับหลิวเซียงพร้อมกับได้ทำการโชว์ทักษะพลังต่างๆเพื่อให้หลิวเซียงนั้นเกิดความประทับใจพร้อมกับบอกไปอีกว่าพวกเขานั้นก็จะช่วยในการบ่มเพาะพลังให้กับหลิวเซียงนั่นเองเพื่อทำให้หลิวเซียงนั้นก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่ทว่าทันใดนั้นหลิวเซียงเนี่ยนะครับก็ได้บอกไปตรงๆเลยว่าข้าต้องขอขอบใจมากสำหรับสิ่งของพวกนี้แต่ข้านั้นก็แค่มางานเลี้ยงตามคำสั่งของอาจารย์ข้าก็เท่านั้นและก็อย่างที่พวกเจ้ารู้ว่าข้านั้นก็มีสามีอยู่แล้วและเขาคนนั้นก็คือท่านพี่ซูชิงหยุนเพราะฉะนั้นแล้วข้าก็คงไม่สามารถที่จะทำตามคำสั่งของพวกเจ้าได้หรอกนะซึ่งพวกตัวโกงนั้นมันจึงได้บอกไปว่าซูชิงหยุนนั้นมีระดับพลังที่ต่ำเป็นอย่างมากและมันจะมาเทียบกับพวกเราได้ยังไง แถมชื่อชั้นของตระกูลก็ต่างกันเป็นอย่างมาก และตงฟางนั้นเขาก็เป็นถึงหลานคนโปรดของท่านจักรพรรดิทั้งห้าซึ่งหลิวเซียงนั้นก็ได้บอกไปนะครับ ว่าจงพอได้แล้วละเพราะในอีกไม่ช้าท่านพี่ซูชิงหยุนก็จะเดินทางมาที่นี่ ซึ่งทันใดนั้นนะครับผม พระเอกนั้นก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่พอดี พร้อมกับบอกไปว่าหลิวเซียงเจ้าไม่ต้องกลัวแล้วนะ เพราะว่าข้าจะทำการปกป้องเจ้าให้ได้เลย ซึ่งตัวโกงก็ได้บอกว่ามีพลังแค่ขั้นหยินหยาง แล้วเจ้าจะทำการปกป้องแม่นางหลิวเซียงยังไงล่ะ ซึ่งทันใดนั้น พวกตัวโกงนะครับผมก็ได้ทำการท้าพระเอกว่าให้ไปซัดกันบนเวทีการประลอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าพระเอกนั้นก็ดันไปมีเรื่องกับหลานของจักรพรรดิไม้และสงครามครั้งใหม่มันนั้นก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเอง